สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ คุณคิดว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนธรรมดาทั่วไป เขามีความต่างกันเรื่องไหนบ้าง เอาละค่ะ ถ้าเรากำลังคิดว่าในเรื่องของความคิด ความเชื่อ และหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำ การตัดสินใจ การไม่ผัดวันประกันพรุ่ง อาจจะมีหลายปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คนเราต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า นวัตกรรมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ก็อาจจะไม่เคยมีใครคิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้ ความเชื่อและความคิดที่มีความแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ถึงทำให้เขาประสบความสำเร็จและมีอะไรใหม่ๆสำหรับบนโลกใบนี้ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนว่าเราสามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ด้วยมือเราเอง และเมื่อเรารู้ว่าความสำเร็จมันเป็นไปได้แน่ๆ คุณก็จะเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่กลัวว่ามันจะล้มเหลว และก็ไม่กังวลเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าคุณสามารถที่จะทำให้ความเชื่อนั้นคงอยู่กับคุณได้ตลอดเวลา เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัวชง เป็นตัวกระตุ้นที่จะทำให้คุณทำทุกอย่าง หาความรู้ ฝึกทักษะ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความเชื่อของคุณเป็นจริงได้ ถ้าคุณยังคงอยู่กับความเชื่อแบบนั้น วันหนึ่งคุณก็จะต้องประสบความสำเร็จได้จริงๆ การมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ และถ้าเรารู้ว่าเราเชื่อ เราจะไม่สนใจ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีใครมาบอกเราว่าเขาเชื่อเหมือนเรา แค่เรายังคงยึดมั่นและเราเห็นภาพความสำเร็จของเรา เราเชื่อว่าเราจะเป็นคนคนนั้นได้จริง เราเชื่อว่าเราจะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ มันไม่มีเหตุผลที่จะบอกว่าคุณควรจะเชื่อคนอื่น ในเมื่อสิ่งที่คุณมองเห็นและภาพที่คุณต้องการ ถ้าเราลองมองเห็นใครสักคนที่เขาสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ เขาไม่คลอนแคลน เขาไม่หวั่นไหว ต่อให้ไม่มีใครเชื่อ แต่ถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวเอง และเขามุ่งมั่น สุดท้ายก็จะมีอะไรบางอย่างที่สามารถพิสูจน์ว่าทุกๆความเชื่อของเขาล้วนเป็นความสำเร็จทั้งสิ้น และเราก็สามารถที่จะเลียนแบบเขาได้ว่าแค่เรามั่นคงและเรามั่นใจ ทุกๆความเชื่อของเราสามารถสำเร็จได้ทั้งสิ้น แต่สิ่งที่คุณต้องมีเริ่มต้นนั่นก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ทั้งหมด โลกนี้เป็นของคุณ โอกาสทุกโอกาสเป็นของคุณ มีคุณเท่านั้นที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ มีคุณเท่านั้นที่จะเชื่อว่าโลกใบนี้สิ่งที่จัดการ สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดมีเพื่อคุณ มันก็จะมีสิ่งนั้นเพื่อคุณจริงๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณเชื่อ แต่คุณเชื่อแบบไม่จริง คุณก็จะทำไปพร้อมกับกังวลสงสัยไปด้วย ในขณะเดียวกันถ้าคุณเชื่อและเห็นภาพ ทุกๆครั้งที่เรามีจินตนาการ มีภาพที่เราเห็นได้ชัด เชื่อเถอะค่ะ ว่าภาพนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณหยิบจับมันได้ และเป็นเจ้าของมันได้จริงๆ ความเชื่อสำคัญกว่าความคิด คุณคิด คุณสามารถที่จะคิดได้ หรือว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าความเชื่อมันจะแข็งแรง เข้มแข็งกว่าความคิดจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเชื่ออย่างลงใจ เชื่ออย่างที่คุณเชื่อแบบสนิทใจว่ามันเป็นไปได้ คุณรู้ไหมคะ ว่ามันจะเป็นพลังบวกที่จะทำให้ตัวคุณมีศักยภาพ และวิธีการคิดสำหรับตัวคุณเองในทางบวกเพิ่มมากขึ้น วิธีการมองโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไป วิธีการที่จะมองคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เพราะว่าคุณไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดภาพถึงความไม่สำเร็จ ในเมื่อคุณเชื่อมัน 100% ว่าคุณจะสำเร็จ ศักยภาพในตัวคุณ คุณจะขุดทุกอย่างที่คุณทำได้ คุณจะขุดทุกๆอย่างที่คุณสามารถทำมันได้ดี ออกมาเพื่อจะประกอบร่าง สร้างตัวเพื่อทำให้ความเชื่อของคุณทั้งหมดเป็นจริง ที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณเห็นแบบนั้นแล้ว คุณจะมีคุณค่า และรู้สึกถึงความรักตัวเองมากที่สุด คุณจะเชื่อมั่นในตัวเอง และคุณจะศรัทธาในตัวเองมากที่สุด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเป็นตัวกระตุ้นอย่างแรงที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการ พลังของความเชื่อจะทำให้คุณทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือแม้กระทั่งความรัก ความสัมพันธ์ เพราะว่าเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองแบบนี้ คุณจะไม่ทราบเลยค่ะว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้นจริงๆ เพราะว่าคุณจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะมาคาดหวังกับคุณยังไง หรือว่าจะมาคิดกับคุณยังไง ในเมื่อคุณเห็นแล้วว่าคุณรักตัวเอง แต่มันจะกลายเป็นว่าคุณจะสามารถที่จะรักคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ โลกนี้ไม่ได้แปลก แต่เราอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าทุกสิ่งที่คุณรู้สึกกับตัวเอง จะเป็นสิ่งสะท้อนให้คนรอบข้างรู้สึกดีกับตัวคุณเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นทุกความคิดทุกความเชื่อกำลังกระตุ้นให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เลียนแบบเลยค่ะ เชื่อไหมคะว่าคนสำเร็จทุกคนอยู่ได้ อยู่ดี อยู่ด้วยความเชื่อที่เขาเชื่อมั่นในตัวเองมากที่สุด และเขาเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาสามารถทำมันได้ทุกอย่าง คุณก็เช่นกันค่ะ ความเชื่อที่ทรงพลัง จะทำให้คุณได้ทุกอย่างอย่างที่คุณหวัง คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดและทรงพลังที่สุด เชื่อตัวเองแบบนั้น เชื่อมั่นตัวเองให้มากที่สุด คุณเป็นคนนั้นเช่นกันค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ